สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนรู้อะไรคะเรียนรู้ความหมายของคำว่าสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ asset นะคะ asset นะคะ ภาษาอังกฤษตัวย่อของคำว่าสินทรัพย์ก็คือตัวอะไรคะ ตัว A นะคะ ตัว A ใหญ่ เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าสินทรัพย์หมายถึงอะไรสินทรัพย์หมายถึงนะคะสิ่งของที่มีมูลค่าเป็นตัวเงิน และมีเจ้าของนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ควบคุมของกิจการหรือของบุคคลนั้นๆนะคะ สินทรัพย์เราสามารถแบ่งออกมาได้กี่ประเภทคะ2ประเภทนะคะ2ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียน current asset นะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนหมายถึงอะไร สินทรัพย์หมุนเวียนหมายถึงสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่สามารถเปลี่ยนมาเป็นเงินสดได้ง่ายที่สุดนะคะ อันแรกเลยก็คืออะไรคะ เงินสดค่ะ อันที่สองตามมาติดๆก็คือเงินฝากธนาคารค่ะ ลูกหนี้เป็นไหมคะ เป็นค่ะ วัสดุสำนักงานเป็นไหมคะ ใช่เลยนะคะ วัสดุสำนักงานก็เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ อย่างเช่นพวกอะไร ปากกาไม้บรรทัด ยางลบ สมุด พวกนี้เราจะใช้เกิน 1 ปีไหมคะ ไม่เกินนะคะ แป๊บเดียวเราก็หมดแล้วนะคะตั๋วเงินรับนะคะ สิ่งที่ครูพูดมาเหล่านี้ก็คืออะไรคะ สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ต่อไปเรามาดูสินทรัพย์ตัวที่2นะคะ สินทรัพย์ตัวที่ 2 คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ non current asset นะคะ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับสินทรัพย์หมุนเวียนเมื่อกี้นะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนคือสินทรัพย์ที่นะคะมีสภาพคล่อง มีอายุการใช้งานเป็นยังไงคะ ไม่เกิน 1 ปี แต่ถ้าสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คือสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 1 ปีขึ้นไป อย่างเช่นอะไรคะบ้าน ที่ดิน อาคาร รถยนต์ เครื่องจักร อะไรอีกนะ เครื่องใช้สำนักงานนะคะ เครื่องตกแต่งพวกนี้ที่มีมูลค่าเป็นตัวเงินนะคะ และมีอายุการใช้งานมากกว่า 1 ปี เราจะถือว่าเป็นอะไรคะ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันแค่นี้ แล้วค่อยมาทบทวนกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ